กติหาการิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสะหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปนาเวลาพยาปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพพุตตาเวลาอภิยาปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุกราเวลาอภิยาปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภวะปริยาปนาเวลาอภิยาปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการีอนุทิโสปรณเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหาการีโอทิโสปรณเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยเวลาพยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวลาพยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยา เวลาพยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวลาพยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเทวาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปติกาเวลา อภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิสตาการิโยทิโสปรณเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสสหการิหิทิสาปรณเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุริติมายะทิสายสตาเวลาเบียปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายสตาเวลาเบียปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายสตาเวลาเบียปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายสตาเวลาเบียปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุรติมายานุทิสายสตาเวลาเบียปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาสตาเวลาปิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาสตาเวลาปิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาสตาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพติมายาทิสายาสตาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายสตาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติยายะทิสายปานาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปานาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายปานาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปานาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ ปุรติมายานุทิสายปานาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสาย ปานาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายปานาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายปนาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพติมายทิสายปนาเวลาอภิยปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะ ทิสายปานาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายพุตาเวลาอภยปัชชา นิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยาทิสายพุตาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรยาทิสาย ภูตาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายภูตาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะ อนุทิสายภูตาอเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุทิสายภูตาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรยานุทิสายภูตาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายภูตาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอิติมายทิสายาภูตาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายภูตาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุติมายะทิสายปุคลาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายปุคลาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะปุคลาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายปุคลาเวลาอภยปัชชา อนิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายปุคลาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายานุทิสายปุคลาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายปุคลาเวลาอภยปัชชา อนิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายปุคลาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพติมายาทิสายปุคลาเวลาอภยปัชชาอนิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายปุคลาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายาตาภวะปริยปันนาเวลาปยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยทิสายาตาภวะปริยปันนาเวลาปยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรยทิสายาตาภวะปริยปันนา เวลาปยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาตาภวะปริยปันนาเวลาปยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะ อนุทิสายาตาภวะปริยปันนาเวลาปยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุทิสยาตาภวะปริยปันนาเวลาปยปัชชาอนิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสยาตาภวะปริยปันนาเวลาปยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาตาภวะปริยปันนาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพติมยทิสายะอัตตาภวะปริยปันนาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายาตาภวะปริยปันนาเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพพา ปุรติมายทิสายะอิทิโยเวลาอภยปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายทิสายะอิทิโยเวลาอภยปัชชา อนิคสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตตรายาทิสยาอิทิโยอเวลาพยาปัจจานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพพา ทักขินายะทิสายาอิทิโยอเวลาอภยาปัจจานิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายานุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายานุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปัจชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายานุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพพะทักขินายานุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปัจชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพะอิติมายาทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปัจชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพพะอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะปุริสาเวลาอภิยปัจชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยาทิสายะปุริสาเวลาอภิยปัจชานิคาสุขีตนัง ปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะปุริสาเวลาอภิยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะ ปุริสาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะปุริสาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมยานุทิสายะปุริสาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะปุริสาเวลาอภยปัจชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะปุริสาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทิมายาทิสายะปุริสาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะปุริสาเวลาอภยปัจชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะอริยาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอริยาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะ อริยาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะอริยาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอริยาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะอริยาเวลาอภยปัจชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะอริยาเวลาอภยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทิมายาทิสายะอริยาเวลาอภิยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอริยาเวลาอภิยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภิยปัจชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภิยปัจชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพติมายาทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชา อนิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชาอนิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ ปุรติมายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพติมายาทิสายาเทวาเวลาอภยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพติมายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชาอนิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัชชาอนิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัชชา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาวินิปาติกาเวลาอภิยปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพติมายาทิสายาวินิปาติกาเวลา อภิยปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาอภิยปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุติ อิมิหิสสหากาเลหิ ทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังตัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปาคตังวัชเชตวาอนุปาคเตนะสันตาปังวัชเชตวา อาสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอาปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเอสายาสัพเพสัตตาอเวริโนหุนตุมาเวริโนสุกิโนหุนตุมาตุกิโนสุกิตตาหุนตุ มาตุกิตตาติอิเมหิอัฏฐากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเจต ยติติเจโตสัพพพยาปทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้า เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาสุขปตาจนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตัมมุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทตตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันทุเทวตากตาสัพเพพุตตาภลปตาปเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจยังพลัง อรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจยังพลัง อรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดสาธุ